หนึ่งห้าศูนย์ห้าครับโอ้โหไม่ต้องห่วงครับมีเยอะนี่เราก็จะคัดสวยๆให้ ท่อลงท่อน้ำขาวๆครับโอ้โหดูท่อไอเสียไอเหลืองๆอุ้ย ถูกใจแน่นอนครับมีสภาพอย่างนี้มีเยอะ ถูกใจแน่นอนไปฟังเสียงเลย อ่า โอ้ แถว ขาวๆครับไอขึ้นน้ำมันขึ้นดีไป โชว์ในวัดหน่อย อ่า ภาพอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจเลย โอ้ลมดันยังไม่มีเลยครับ โอเคครับแจ๋ว โอ้กำมนาเด้งดีแจ๋วครับผม